ฮัลโหล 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 คิดว่าเพื่อนๆ น่าจะมีไอ้เจ้านี่นะคะ ก็คือตัวสมาร์ทโฟนเนาะ โทรศัพท์อัจฉริยะนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสมาร์ทโฟนกันค่ะ จะได้มาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ เรายังอยู่ที่ซีรีส์ของการเรียนรู้คำศัพท์นะคะ ที่เป็นกลุ่มของคำทับศัพท์ในภาษาญี่ปุ่นนะคะ อย่างที่แต่จะแชร์ย้ำเสมอนะคะว่าคำทับศัพท์ในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็นคำที่มีมากพอสมควรนะคะ ว่ากันว่านะมันมีถึงหนึ่งในสามของคำทั้งหมดในภาษาญี่ปุ่นเลยนะคะ นั่นหมายความว่ามันก็จะเป็นอะไรที่ง่ายสำหรับพวกเราที่เป็นชาวต่างชาติที่เรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ เพราะเอาง่ายๆเนาะ ถ้าเรารู้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะคะ หลายๆคำนะคะ เราก็ไม่ต้องไปจำใหม่นะคะ ก็แค่จำว่าอ๋อเสียงมันเพี้ยนไปเป็นแบบไหนนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถเพิ่มพูนคลังคำศัพท์ในภาษาญี่ปุ่นได้แบบง่ายๆ แบบที่ไม่ต้องท่องจำเลยนะคะ วันนี้นะคะมีอีกหนึ่งคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะที่เป็นคำที่น่าสนใจมาก แล้วก็เป็นคำที่อยากให้เพื่อนๆจำได้นะคะ เพราะว่ามันอยู่ในส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วนะคะ ก็คือคำว่าสมาร์ทโฟนนะคะ คราวนี้สำหรับคำว่าสมาร์ทโฟนนะคะในภาษาญี่ปุ่นมันเป็นคำที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันกลับเป็นคำศัพท์ที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอะฟังยังไงมันก็ไม่น่าจะใช่คำว่าสมาร์ทโฟนนะคะ เพราะว่าเขาจะเรียกมันว่าสมาโฮสมาโฮ งงอะแด้งงอะแด้ ใช่แล้วค่ะ เขาเรียกมันว่าสมาโฮสมาโฮสมาโฮมีทั้งหมด สาม เสียง สาม พยางค์ด้วยกันนะคะ ซึ่งไอ้เจ้า สาม เสียง สาม พยางค์เนี้ยจริงๆ มันก็มาจากคำว่าสมาร์ทโฟนนะคะ เพียงแต่ว่ามันเป็นการแปลงร่างจากเสียงยาวๆนะคะ คือถ้าเกิดเราจะออกว่าสมาร์ทโฟนสมาร์ทโฟนมันดูแบบつまらないน่าง่าย คือแบบดูแบบน่าเบื่อดูแบบมันยาวด้วยอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็เลยหดเสียงให้มันสั้นลงนะคะ กลายเป็นเหลือแค่ สาม พยางค์เท่านั้นนะคะ จากสมาร์ทโฟนสมาร์ทโฟนซึ่งมันออกเสียงยากมากแล้วมันก็ยาวนะคะ เขาก็เลยหดมันเหลือแค่ สาม เสียง สาม พยางค์เท่านั้นนะคะ ก็เลยกลายเป็นสมาโฮสมาโฮนั่นเองค่ะ จริงๆ วันนี้ไม่มีสาระสำคัญอะไรเลยนะคะ แค่จะมาบอกว่าสมาร์ทโฟนเขาเรียกว่าสมาโฮสมาโฮแค่นี้นะคะ คราวนี้นะคะพูดถึงสมาร์ทโฟนแล้วพูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้นะ เสริมอีกคำหนึ่งแล้วกันนะคะ เขาจะเรียกมันว่าอารุคิสมาโฮอารุคิสมาโฮนะคะ ก็คือเป็นพฤติกรรมหนึ่งที่ถือว่าเป็นปัญหาระดับโลกเลยนะคะ ก็คือการเดินไปเล่นโทรศัพท์ไปนั่นเองนะคะ ที่บอกว่ามันเป็นปัญหาระดับโลก เพราะว่ามันเป็นปัญหาจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเราเองนะคะ ญี่ปุ่นเองนะคะ หรือว่าฝั่งโซนไหนก็แล้วแต่ในโลกนี้นะคะ ทุกวันนี้คนติดมือถือเยอะมากนะคะ ก็เลยทำให้แม้แต่ระหว่างที่เราเดินทางนะคะ เราเดินเดินเดินอยู่ข้างถนนเนี่ย บางทีเราก็เล่นมือถือไปด้วยนะคะ ถามว่ามันเป็นปัญหายังไงนะคะ คือแน่นอนบางทีพฤติกรรมเหล่านั้นมันอาจจะไปสร้างความรำคาญหรือสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เดินเดินอยู่ดีๆ เราไปเดินชนเขา เพราะเราโฟกัสอยู่ที่มือถือตรงหน้าเท่านั้นนะคะทำให้เราไม่สนใจคนรอบข้างเลยนะคะ เราก็อาจจะสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นได้นะคะ หรือนะคะอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองก็ได้นะคะ เดินเดินอยู่ดีๆนะคะ เดินเดินเล่นโทรศัพท์อยู่นะ ปรากฏว่าโดนรถชนตูมตาย แบบนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะ หรือถ้าเป็นฝั่งกทมนะ เดินเดินอยู่นะคะ เล่นโทรศัพท์ไปด้วยนะ ตกท่อนะคะ ก็มีอยู่ถมถืดไปนะคะ คราวนี้นะคะกลับมาที่สังคมญี่ปุ่นนะคะ หลังๆมาเริ่มมีการรณรงค์เรื่องนี้มากขึ้นนะคะ เรื่องของพฤติกรรมอารุคิสมาโฮะนะคะ ก็คือการเดินไปด้วยเล่นโทรศัพท์ไปด้วยเนี่ยเขาถือว่าเป็นมารยาทที่ไม่ดีเอามากๆนะคะ แล้วก็เริ่มมีการรณรงค์เรื่องนี้เยอะมากขึ้นนะคะ จนกระทั่งนะคะมีป้ายต่างๆ ติดให้รู้เลยนะคะ ว่าเฮ้ยให้ระมัดระวังนะ หลีกเลี่ยงพฤติกรรมอารุคิสมาโฮะนะ ก็จะมีสัญลักษณ์ลักษณะแบบนี้นะคะ ติดตามสถานที่ต่างๆนะคะ เพื่อเป็นการย้ำเตือนจิตสำนึกของผู้เดินเท้านะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ ระหว่างเดินอยู่ก็อย่าเล่นโทรศัพท์ละกันประมาณนั้นนะคะ ก็ที่เอาเรื่องนี้มาเมาส์ไม่ใช่อะไรค่ะ แค่ต้องการจะบอกว่ามันมีอีกหนึ่งคำศัพท์ก็คือคำว่าอารุคิสมาโฮะที่อยากให้เพื่อนๆจำไว้นะคะ หรือถ้าเกิดใครจำไม่ได้นะคะ ให้จำสัญลักษณ์แบบนี้ไว้นะคะ ก็คือสัญลักษณ์ต้องห้ามนะคะ คือห้ามเดินไปด้วยเล่นมือถือไปด้วยนั่นเองนะคะ ถ้าโควิดหายแล้วเราจะได้ไปญี่ปุ่นนะคะ ตอนที่เราไปญี่ปุ่นเราจะได้ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนั่นเองนะคะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรสาระสำคัญเลยนะคะ ก็เรียนแค่สองคำเท่านั้นก็คือคำว่าสมาโฮกับอารุคิสมาโฮแค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยววันหลังมีเรื่องอะไรน่าสนใจจะมาเมาท์มอยให้ฟังอีกทีนะคะ วันนี้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย มาตาเน ไม่มีสาระอะไรเลยวันนี้